ตรรกศาสตร์ข้อนี้นะครับไม่ยากนะเป็นเรื่องตัวบ่งปริมาณเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าตัวบ่งปริมาณเนี่ยที่เรารู้จักเนี่ย for all กับ for some เนี่ย ตามหลักสูตรใหม่ฉบับปรับปรุงนะครับมาได้แค่ทีละตัว เราจะไม่เจอโจทย์สไตล์ all x all y นะ pxy หรือ all x some y pxy นะหรือจะเป็นอะไรอะ some x all y นะพูดง่ายๆก็คือห้ามมาพร้อมกัน2ตัวไอ้ for all กับ for some เนี่ย ถ้าใครไปทำโจทย์ข้อสอบเก่านะครับผม นะแล้วมีตัวบ่งปริมาณนะบางคนเรียกวลีนะวลีบ่งปริมาณเอานี่จริงๆ นะครับภาษาอังกฤษใช้คำว่า quantifier แต่หลักสูตรเก่าเนี่ยนะหนังสือบางเล่มแปลว่าตัวบ่งปริมาณบางเล่มแปลว่าวลีบ่งปริมาณก็ว่ากันไปนะไม่มีแล้วนะลูกห้ามมาพร้อมกันทีละ2ตัวนะถ้าเจอโจทย์ ข้อสอบเก่ามาพร้อม2ตัวไม่ต้องทำนะครับเสียเวลา เอาละ เริ่มดูทีละช้อย นะครับ ไม่ยากโจทย์บอกว่า universe นะบอกให้เลยด้วย universe นะปกติแล้วโจทย์สไตล์แบบนี้นะ universe จะโหดมาก คือบางปี universe เนี่ย ก็มาอยู่รูปของสมการบ้างอะสมการบ้างหนักอะบอกเลยว่าหนักนะปีนี้โห universe ให้มันเนียนๆเลยครับ นะกอไก่ ถามว่า for some x นะครับ มี x อย่างน้อย1ตัวไหมใน universe นะ for some x มี x อย่างน้อย1ตัว ไหม ใน universe นะครับบางคนชอบอ่านว่าสำหรับ x บางตัวก็ได้ นะแต่ถ้าจะแปลตามภาษาอังกฤษเลยเขาใช้คำว่า existential นะครับคือมีเหลืออย่างน้อย1นะต้องแปลแบบบนส่วน for all ไม่มีปัญหา for all ก็คือสำหรับ x ทุกตัว ใน universe นะครับเพราะกอไก่ครับมี x อย่างน้อย1ตัวไหมใน universe ที่ x บวก1น้อยกว่าเท่ากับ5ก็ต่อเมื่อ 2x มากกว่า1น้องคุยกันก่อนนะ for some เนี่ยจริงตัวเดียวจริงทันทีนะ ไหนลองดูครับเลขอะไรดี พี่ลองเลข2ลองแทน x ด้วย2ช่วยพี่1นะ2บวก1น้อยกว่าเท่ากับ5ก็ต่อเมื่อ2คูณ2มากกว่า1อ่ะช่วยกัน แป๊บหนึ่งนะลูก3น้อยกว่าเท่ากับ5จริงไหมจริง2คูณ2เป็น4 4มากกว่า1จริงไหมจริงจริงก็ต่อเมื่อจริงได้ จริงครับผม นะเพราะฉะนั้นกอไก่สรุปไว้ก่อนเป็นจริง นะมีค่าความจริงเป็นจริง พี่แล้วไม่ต้องลองตัวอื่นเหรอนี่มัน for some for some จริงตัวเดียวจริงทันที ทันปะ มาดูขอไข่ครับ for all x for all นี่ถ้าจริงต้องจริงทุกตัวถูกไหม แล้วถ้าเท็จตัวเดียวเท็จทันที หนูลองแทนนะครับ จะลองแทน x ด้วย2หรือ3หรือ4ก็ตามแต่นะจริงหมดนะยกกำลัง2แล้วมากกว่า1ส่วนข้างหลังครับ for some for some นี่จริงตัวเดียวจริงทันที ลองแทน x ด้วยเลขอะไรดี เลข2ไม่ได้นะอย่าไปลองเลข2 2ลบ3มันไม่มากกว่า1ลองเลข3 3ก็ไม่ได้ นะไม่ว่าจะลองแทน2เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะเนี่ย จริงไหม ไม่ว่าจะแทน x ด้วยตัวอะไรก็ตามแต่ นะ2ก็ไม่จริง3 0มากกว่า1ก็ไม่จริงนะแม้กระทั่งลองแทน4เข้าไปก็ยังไม่จริงครับแทนแล้วไม่จริงสักตัวครับโอ้โห นะความจริงจริงตัวเดียวจริงทันทีนะครับ จริงแล้วเท็จต้องตอบ เท็จนะครับแปลว่าข้อ2เป็น เท็จ มาข้อ3ทันไหมครับไม่ยากเลยข้อ3ตรงนี้ก็ได้ นะครับ มี x อย่างน้อย1ตัวไหมที่ x บวก2เท่ากับ x กำลัง2แล้ว x กำลัง2น้อยกว่า0ขอตัวเดียว นะมา ลองแทน x ด้วย2ได้จริงป่ะ2บวก2เป็น4 4เท่ากับ4จริง2กำลัง2น้อยกว่า0เท็จแหมจริงแล้วเท็จได้เท็จ ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่ ลองแทน x ด้วย3 5เท่ากับ9เท็จอ้าว3กำลัง2เป็น9 9น้อยกว่า0เท็จแต่เท็จแล้วเท็จเป็นจริงจบ นะนี่มัน for some นะ for some จริงตัวเดียวจริงทันที นะพันขอไข่ขอควายได้จริง ขอควายเราแอบอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ ตรงนี้ขอควายใช่ไหมเราแอบ ลบตรงนี้ทิ้ง เหมือนกับเราแม่น เหมือนประมาณว่าเราแทนทีเดียวแล้วได้เลยนี่ นะประมาณว่าแอปแทนทีเดียวแล้วเราได้เลย นี่ลองแทน x ด้วย3นะแทนเข้าไปแล้วมันเป็นเท็จแล้วเท็จเท็จแล้วเท็จก็ได้จริง ก็จบเพราะ for some จริงตัวเดียวจริงทันที ถามข้อใดถูกต้องก็ตอบช้อยข้อ3ครับกอไก่และคอควายเท่านั้นที่มีค่าความจริงเป็นจริง โอเคนะครับฝากไว้อย่างแรก นะตัวบ่งปริมาณมาได้แค่ทีละตัวแล้วนะมาพร้อมกัน2ตัวไม่ได้ for all จะเป็นจริงเมื่อไหร่เป็นเท็จเมื่อไหร่หนูต้องแม่น for some เป็นจริงเมื่อไหร่เป็นเท็จเมื่อไหร่หนูต้องแม่นนะครับโจทย์แบบนี้พี่ถือว่าอยู่ในระดับง่าย นะต้องทำให้ได้อ่ะผ่านไป